بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญนะครับ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงกำหนด ให้ผมนะครับรวมถึงพี่น้องทุกท่าน ได้มาพูดคุยกันนะครับตักเตือนกันในเรื่องราวของ หลักการศาสนานะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องครับเนื้อหาสาระที่เรานั้นกำลัง เรียนกัน นั่นก็คือ ตำรับตำรานะครับว่าด้วยเรื่องอัลอุซูลอัสซะลาซะรากฐานสามประการนะครับ และณขณะนี้เองเนี่ยนะครับเราเองนะก็อยู่ใน หมวดของนะครับการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบเนี่ยนะครับได้ หยิบยก ตัวอย่างมานะครับว่าอิบาดะห์เนี่ยนะจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านเองเนี่ยนะครับ ก็ได้ทำการ หยิบ ยก ตัวอย่างมาหลายๆตัวอย่างเนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะท่านเชคฟาวซานเนี่ยพี่น้องก็ได้ทำการอธิบายนะครับในแต่ละตัวอย่างนะครับในวันนี้เองเนี่ยนะครับสิ่งที่เรานั้นจะได้เรียนรู้เนี่ยนะพี่น้องนะนั่นก็คืออัซซับฮุ อักซามูฮูวะดะลีลุฮูนะครับการเชือด ประเภทของมันแล้วก็หลักฐานของมันนะครับ ท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบได้กล่าวว่าไงพี่น้อง วะดะลีลุซซับ กอลุฮูตะอาลา หลักฐานของการเชือดเนี่ย นั่นก็คือดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่ากุล โอมุฮัมมัดจงกล่าวเถิด อินนะศอลาตีแท้จริงการละหมาดของฉัน วะนุสุกีการเชือดของฉัน วะมะฮยายะ การมีชีวิตของฉันวะมามาตีการเสียชีวิตของฉันลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน เป็นไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาล ในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีนั้นได้กล่าวว่าไงพี่น้อง ละอานัลลอฮุมันซะบะฮะลิฆอยริลลาห์ อัลลอฮ์ได้ทำการสาปแช่งผู้ที่เขานั้นได้เชือด โดยมีเจตนา เพื่อที่จะ ให้แก่สิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะหมายถึงเชือด เพื่อแสวงหาความใกล้ชิดต่อสิ่งอื่นนอกจาก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านเชคฟอซานนะครับได้อธิบายว่าไงพี่น้องอัซซับ อาลาอัรบะอะติอักซาม การเชือดเนี่ยมันอยู่มีมันมีอยู่สี่ประเภท ด้วยกัน นะครับการเชือดเนี่ยนะเราเอง ไม่ได้ <coughs> เอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้คุยนะครับถึงวิธีการนะพี่น้องเราคุยถึง เป้าหมายนะครับแน่นอนพี่น้องนะการเชือดเนี่ยนะครับในแต่ละประเภทเนี่ยก็จะต้องมีวิธีการนะเช่นการกล่าวบิสมิลลาห์การ ใช้ มีดนะครับที่คมนะไม่ก่อให้เกิดความทรมานกับสัตว์นะเราเองไม่ได้มาคุยถึงประเด็นนี้นะครับประเด็นที่เรานั้นจะคุยเนี่ยนะนั่นก็คือเป้าหมายของการเชือดเนี่ยนะครับที่ มีอยู่สี่ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกนะครับนั่นก็คืออัซซับฮุ อะลาวะจฮิตตะกรุบ วัตตะซีม ลิอะฮะดิฮิมะลิอะฮะ ดิมานะครับ ประเภทแรกนั่นก็คือการเชือด โดยมีเจจุดหมายนะหรือเจตจำนงเพื่อที่จะแสวงหาความใกล้ชิด และให้เกียรติความยิ่งใหญ่แก่ สิ่งสิ่งหนึ่ง ฮาซาลายะยูซอิลลาลิลละห์ การเชือดประเภทนี้ไม่อนุญาตให้เชือดเพื่อที่จะ ไม่อนุญาตให้เชือดเพื่อที่จะแสวงหาความใกล้ชิดต่อสิ่งอื่นใด นอกจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลิอันนะฮูมินอิบาดาตอัลมาลียะห์เพราะแท้จริงนี่เป็นส่วนหนึ่งจาก อิบาดะห์ ทั้งหลาย นะครับ ฟะลายะยูซอัซซับฮ์ลิลจิน วะลาลิชชัยาตีน ดังนั้นแล้วเนี่ยนะจึงไม่อนุญาตให้ทำการเชือด ต่อญิน ไม่อนุญาตให้ทำการเชือดเพื่อที่จะแสวงหาความใกล้ชิดกับเหล่าบรรดาชัยฏอน วะลาลิน มูลูก วะรุอาซะ ไม่อนุญาตเพื่อที่จะ เชือดเพื่อที่จะแสวงหาความใกล้ชิด กับ บรรดาผู้นำผู้ปกครองบรรดาหัวหน้าทั้งหลายตาซีมันละหุมที่เป็นการเชือดเพื่อที่จะ ให้เกียรติมอบความยิ่งใหญ่ให้แก่ พวกเขา ลิอันนะฮาซิฮิอิบาดะฮ์ลาตะยูซอิลลาลิลลาห์ เพราะแท้จริงสิ่งดังกล่าวเหล่านี้มันคืออิบาดะห์และอิบาดะห์ไม่อนุญาต ให้ทำเพื่ออื่นใดนอกจาก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยพี่น้อง การเชือดเนี่ยนะครับเรานั้นจะต้องเจตนาเชือดเพื่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและใครก็ตามที่เขาเหล่านั้น ได้เชือดเพื่อถวายแก่ญิน นะครับเพื่อที่จะเป็นการปกป้องคุ้มครองตัวของพวกเขานั้น ให้พ้นจากความชั่วร้าย หรือนะครับเชือดเพื่อสิ่งอื่น เพื่อมุ่งหวังว่าจะให้เขานั้นได้ หายป่วยนะครับตามคำทำนายทายทักของนักพยากรณ์นักโหราศาสตร์หมอดูทั้งหลายเนี่ยนะครับ นะที่เขาบอกว่า จะต้องเชือดให้แก่สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยเพื่อที่จะเป็นการรักษาให้ท่านนั้นได้หาย และอย่าได้กล่าวนามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เนี่ยพี่น้องเป็น อัชชิรกุอักบัรเป็น ชีริกใหญ่ นะครับเป็นชีริกใหญ่ ให้ออกจากและทำให้ออกจาก ศาสนา นะครับและนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนเราเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาเอาไว้นะครับในซูเราะห์อันอันอาม อายะที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับว่ายังไง กุลจงกล่าวเถิดอินนะศอลาตีแท้จริงการละหมาดของฉันวะนุสุกีการเชือดของฉันวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน นะการมีชีวิตอยู่ของฉันการจบชีวิตของฉันก็เป็นไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาล หรือนะครับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้นะครับในซูเราะห์อัลเกาซัรอายะที่สองบอกว่ายังไง ฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร และเจ้าจงละหมาด และจงเชื่อเนี่ยโดยมีเจตจำนงมุ่งแสวงหาความใกล้ชิดแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อันนี้เนี่ยนะจะต้องเป็นไปเพื่ออัลลอฮ์นะครับ การเชือดประเภทที่สองอัซซับฮุมินอัจริอักลิลละฮัม การเชือดเพื่อที่จะได้ทานเนื้อของมันเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยไม่เป็นไรนะแต่วิธีการเชือดเนี่ยพี่น้องก็จะต้องกล่าวนามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การเชือดเพื่อที่เรานั้นจะทานเนื้อของมันเนี่ยไม่ใช่เป็นการเชือดเพื่อสิ่งอื่นนะพี่น้องนะ การเชือดเพื่อสิ่งอื่นเนี่ยนะครับหมายถึงเพื่อแสวงหาความใกล้ชิดเพื่อมอบความยิ่งใหญ่ให้แก่สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่นี่เราเนี่ยนะครับเชือดเพื่อที่เรานั้นจะได้รับประทานเนื้อของมัน นะเชือดที่เรานั้นจะได้นำไปทำอาหารนำไปปรุงนะครับ เชือดเพื่อที่จะได้นำเนื้อของมันเนี่ยไปขาย อันนี้เนี่ยพี่น้องอนุญาตให้ ทำได้ แต่มีเงื่อนไขคือต้องกล่าวนาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สาม อัซซับฮุอะลาวะจฮินฟัร วัสสุรูด นะครับ การเชือดโดยมีจุดมุ่งหมายนะครับเพื่อ ความดีใจนะเพื่อความ รื่นเริงนะครับเช่น การเชือดเนื่องจากงานวะลีมะห์ การเชือดนะครับเพื่อทำอาหารเลี้ยงนะเป็นการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้เรานั้นเนี่ยนะครับได้ บ้านใหม่ การเชือดเพื่อเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับ หลังจากที่เราเองเนี่ยได้เดินทางรอนแรมเนี่ยไปเป็นระยะเวลายาวนานแล้วก็เดินทาง กลับมา ประการนี้เนี่ยพี่น้องก็อนุญาตให้กระทำได้ นะครับโดยเหมือนกันเลยนะจะต้อง กล่าวนาม อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสี่นะครับการเชือดเพื่อที่จะ ทำซอดาเกาะห์ ให้แก่คนยากจนคนขัดสน อันนี้เนี่ยนะก็ถือเป็นอิบาดะห์ด้วยนะครับ แต่ก็มีวิธีการเชือดเหมือนกันพี่น้องนั่นก็คือการ กล่าวนาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะ เชือดนะครับ อ่ะเรื่องของการเชือดสัตว์พลีเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับที่น่าจะ ซับซ้อนนะหรือยากแก่การเข้าใจนะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คืออันนะซะรุวะดะลีลุฮูการบนบานและหลักฐานของมันวะดะลีลุนนะซรนะครับและหลักฐานของนะซรนั่นก็คือยูฟูนะบินนัซริ แท้จริงบรรดาผู้ที่มีคุณธรรมเนี่ยนะครับอายะก่อนหน้านี้เนี่ยอัลลอฮ์ได้ตรัสถึงผู้ที่มีคุณธรรม ว่าแท้จริงบรรดาบุคคลผู้ที่มีคุณธรรมพวกเขานั้นเนี่ยนะยูฟูนะบินนัซรี นะครับพวกเขานั้นปฏิบัติตามคำสาบานของพวกเขา วะยะคอฟูนะเยามันกานะชัรรุฮูมุสตะตีรอ และกลัวต่อวันหนึ่งที่ความชั่ว ของมันจะ กระจายไปนะครับ คำว่านาซัรเนี่ยพี่น้องนะแปลว่าบนบานบนบานเนี่ยนะครับหมายถึง การทำให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นที่จำเป็นแก่ตัวของเขา โดย เรื่องเรื่องนั้นเนี่ยนะครับจะต้องมี พื้นฐานในหลักการของ อันอิสลาม เช่น การที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับบนนาซัรเอาไว้เนี่ยนะว่าถ้าหากสอบติด ถ้าหากหายป่วยจะทำการถือศีลอดสามวัน โดยพื้นฐานเนี่ยพี่น้องการถือศีลอดเนี่ยนะครับเป็นสุนนะห์ แต่เมื่อเขานั้นได้บนบานแล้วเนี่ยนะครับการถือศีลอดของเขานั้นเป็น วาญิบหรือบนบานว่าจะ บริจาคเท่านั้นเท่านี้ พื้นฐานของการบริจาคเป็น สุนนะห์ แต่หลังจากการบนบานของเขาทำให้การบริจาคของเขานั้น เป็น วาญิบเพราะฉะนั้นเองพี่น้องนะครับเรานั้นไม่สามารถที่จะบนบานต่อสิ่งที่เป็นที่ต้องห้ามได้นะครับเช่นบนบานว่าถ้าได้เช่นนั้นเช่นนี้เนี่ยฉันนั้นจะดื่มสุราแบบนี้เนี่ยไม่ได้ หรือบนบานในสิ่งที่มันเป็นวาญิบอยู่แล้วเนี่ยเช่นถ้าฉันเนี่ยหายป่วยนะฉันบนบานไว้เลยนะฉันนาซัดไว้เลยว่าฉันเนี่ยจะละหมาดวันหนึ่งเนี่ยห้าเวลานะครับอันนี้เนี่ยไม่ได้นะครับต้องทำเรื่องที่เป็นซุนนะห์เนี่ยพี่น้องแล้วพอการบนบานของเรามันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเป็นซุนนะห์มันจะกลายเป็นวาญิบเช่นบนบานว่าจะถือศีลอดสามวันอ่าสามวันบนบานว่าจะบริจาคนะบนบานว่า เอ่อ จะแจกจ่ายอาหารให้กับคนยากคนจนเนี่ยนะครับนี่คือวิถีแห่งการ สาบานการบนบานนะครับและการบนบานเนี่ยพี่น้องจะต้องบนบานเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรานั้นไม่สามารถที่จะนาซัรต่อสิ่งอื่นใดได้นะครับนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวบอกว่าไงมันนะซะรอัยยุตีอัลลอฮะฟันยะติอะฮู ใครก็ตามที่บนบานว่าเขานั้นเนี่ยนะจะเชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเขานั้นก็จงเชื่อฟังเถิดนะครับ และการบนบานนี้ไม่อนุญาตให้ทำการบนบานต่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นการบนบานต่อหลุมกูโบสการบนบานต่อเหล่าบรรดา ต้นไม้นะ หรืออื่นๆนอกจากนี้เนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นี่คือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ผมนั้นได้บอกไปนะครับว่าการบนบานนี้เนี่ยนะครับไม่สามารถบนบานที่จะเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั่นเองนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับเนื้อหาสาระของเราในวันนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะอินชาอัลลอฮ์นะครับในตอนถัดไปเนี่ยเราเองก็จะได้ขึ้นสู่บทเรียนใหม่กันนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในวันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวจากลาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ฮาดีษ บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน